มันก็จะเร็วมันจะกินเยอะแล้วมันก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยอะนะ แต่ข้อเสียก็คือนางก็จะเรื่องของวินัยหรือว่าการรับผิดชอบตัวเองในการที่แบบถึงมื้ออาหารแล้วมันนั่งกินข้าวอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ไม่ดีเท่าเด็กที่ฝึก ให้กินเองมาตั้งแต่เล็กๆ เนี่ยอัญญาก็เริ่มใช้มือแล้วเพราะว่าเด็กมันก็ยังกล้ามเนื้อมือมันเล็กเขาก็ยังไม่ใช้ได้ไม่ดีเท่าอัญญาขากินดีๆสิคะเรามีช้อนนี่ เราใช้ช้อนดีกว่าไหมมืออีหมดแล้วเนี่ย
อันนี้ไม่อีกนะ
อืมไม่อีเราใช้ช้อนดีกว่าค่ะอัญญาเช็ดมือก่อน เนี่ยอัญญาเนี่ยมืออีไปหมดแล้วเนี่ย เช็ดมือ
ในที่ต้องต้องเอานี้
เนี่ยเราใช้มือขวาตักข้าวแล้วจะอร่อยกว่าค่ะ
แล้วก็ก็ไปที่
เออสปาเกตตี้อร่อยกว่าค่ะ
ก็ไปที่
ทำไมคะ ได้แล้วเหรอคะ ให้กับมือเหรอคะ โอเคไหมคะ น้องๆใกล้สามขวบไวมากค่ะเข้าโรงเรียนกลางปีหน้าใช่ไหมใช่เลยค่ะ อ๋อเขากินแครอทโชว์นะ
แครอทเก่งค่ะเยวาเก่งๆ กินแครอทเยอะๆนะลูกผิวจะได้สวย โอเคไหมคะ
<laughs> มันเช็ดนิ้วอะไรอัญญา โอ้โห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 เรียบร้อยมากโอ้โหโอ้โหเช็ดโต๊ะเนาะ
อันนี้
ทำไมคะ
อันนี้เอานี้
ไม่กินแล้วเหรอ เดี๋ยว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 เลอะเสื้อเดี๋ยวเลอะเสื้อเดี๋ยววันนี้มันมีทำให้แป๊บนึง มันเลอะใช่ไหม ให้มีเคลียร์ให้ก่อนนะโอเค
เออ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีเคลียร์ให้ก่อน อืม โอเค อัญญาต้องไม่ใช้มือกินค่ะ ใช้มือกินแล้วมันเลอะเทอะค่ะลูก เอาอะไรคะ
แม่
ฮะ
อืม อืม แม่ครับ
อะไรนะคะ
อืม
ฮะ
อืม
อิ่มแล้วเหรอ อันนี้กินคำสุดท้ายแล้ว
อื
last one แล้ววันนี้เช็ดมือให้เลย
ม ไม่เอา
เอาไม่เอาแครอทเหรอ ไม่เอาแครอทใส่ไข่ได้เนาะ อ่ะคำสุดท้ายคำสุดท้าย
เย้ นี่ นี่
โอ้ แต่พี่วาเก่ง พี่วากินแครอทนะ อัญญาอิ่มแล้วใช่ไหมมีเช็ดมือนะ
ไอ้เขียนเงินจริงเลย
ได้มาอันนี้มันไม่สะอาดขนาดนั้นลูก เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 เออเออเออเดี๋ยวพี่เช็ดมือให้หนูก่อนเอามีไปล้างมือออกก่อนแล้วเดี๋ยวมีไปล้างมือ เดี๋ยว มามาล้างมือก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเราทำให้อัญญานั่งเฉยๆเดี๋ยวพ่อไป
พ่อต้องอีกแล้ว
วันนี้พาน้องหนูไปล้างมือลูก หนูจะกินอิ่มยัง เอาพ่อดูหนูกินแครอทอีกคำได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
ไม่ใช่อย่างนี้เอามา
ไอเรากินแครอทคำหนึ่งให้พ่อดู
อุ้ยอุ้ยอย่าดื้ออย่าดื้อ
เก่งค่ะ สวย กินแครอทอร่อยนะหวานหวาน
มือมา เช็ดหน้าก่อน อ่ะกินน้ำด้วยค่ะอัญญาอุ้ย อัญญา กินอีก กินอีกค่ะ เดี๋ยวฟันผุ
กินยังไงให้มันเละ
กินอีก กินอีกค่ะ
เดี๋ยวก่อน
อีกคำหนึ่ง
เดี๋ยว
เอาอิ่มแล้วเหรอคะ
อร่อยไหมไอวา
อะไรเอากระต่ายมาทำไมอ่ะ นั่นโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยตัวจะนะ นั่งนะ
ถ้าเรียงลำดับการเก็บไข่แล้วใครเป็นพี่คนโต โอ้โหไม่รู้เลยอ่ะ
ใครเป็นพี่คนโตไม่รู้รู้แต่ว่าถ้าถ้าถ้านับจากจากการเกิดก็ไอวาเป็นพี่คนโต
อ่า
ถูกไหม
อันนี้พอยาอันนี้พอวา
เอายัง เหรอคะ
ได้
ได้เลย ใช่เลย
แล้วก็ปิดที่นี่ค่ะปิดที่
หืม
เอา
แล้วก็ปิดที่
มันไว้ เอาให้เขาอยู่ข้างบนนะสวยแล้ว
โอ้
นี่น้ำพ่อตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย
เก่งจังเลยอ่ะวันนี้ไอวากินข้าวเองนะ
อันนี้ของแมวยาไหม
ของแมวของใครคะ
ถูกใจไหมคะ
ขอยา
ของอัญญาเหรอ
ไม่เอาแกะอัน ไม่จ่ายไม่เอาแกะนี้
ไม่เอาไม่เอาให้เขาอยู่อย่างนั้นนะมันแตกหลายอันแล้วน่ะ
อยากเอาจีจำเป็น
ฮะ
อยากจะพี่เอาให้อะไร
เอาอะไรคะพี่อัญญา
อืมอาจริงๆเอาจริงจัง
ชินจัง เออ
พี่วายัง
หล่นนะ
กินอยู่เลยอะ เมื่อวานนี้เขาเอาตุ๊กตาตัวที่มันกลมๆมาพี่นุ้ยไปเก็บที่เดิมเลยนะ
ไปไหนแล้วอะ
อยู่นู่น
นี่อยู่ไหน แตกหลายตัวแล้วนะ
เอ้า
อันนี้ขอยาขออาวา
ยังไม่กลับมาเลย
อ่าไปไว้
นี่ไง
ขอวากอายา
อยู่ไหน
ไปหยิบมาเร็วไปไว้
หนูไปไว้ไหนมา
หนูไปเอาไว้ไหน
เอามาเร็ว
ทำมาคืนแล้วค่ะไปหามาคืนเร็ว
จุนุน จงขบวน
หึ
คน อันนี้คือหนู ก็จะ ก็จะ อันนี้อันนี้พี่อยากอยากเอาอันนี้ค่ะ
เอาอะไรครับ
อันไหน อันนี้
เออ นางโทรมาหาเราบอกให้เอาลงมาหา
อันนี้อันนี้ค่ะ
พอบอกว่าไม่ลง พี่วาอิ่มไหมคะ กินให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยววันนี้ให้นั่งนะคะ โอเคได้นั่งแต่ตอนนี้กินก่อนนะ โอเคไหม
เพราะว่า
อ่ะเดี๋ยวมีเอาข้าวมา
เพราะอ่ะ
นะ
พี่ไอวามีตุ๊กตาตัวโปรดไหมมีคนถาม
ไม่มีอ่ะไม่มีแบบตัวสนิทไม่มี ไม่ติดอะไรติดติดแต่พี่ฟ้า แป๊บนึงค่ะใจเย็นๆนะคะ
เขาพยายามกดเอง
เดี๋ยวมีทำให้หนูยังแรงไม่พอ มาล้างมือก่อน อึ๊บ ชัว เดี๋ยวทีละข้างค่ะ ระวังหล่นนะ
เช็ดปากเขาด้วยนะ
อืม อีกข้างหนึ่ง
คนถามว่าพ่อกินยาอย่างกินแล้ว เรามีหมอประจำบ้าน
หมอโบ๊ท
ป่วยเมื่อไหร่ก็แวะมา
ซึ่งถ้าไม่มีน้องเป็นหมอเธอจะไปหาหมอไหม
มันอาจจะไม่ไป
<laughs> เราก็ว่าอย่างนั้น ได้ไป
เมื่อวานน้องบัวพูดอะไรนะ เป็นพี่น้องผู้มีคุณูปการกับบ้านหลังนี้
จริง น้องโบ๊ทนี่เป็นบุคคลที่มีคุณภาพมาก ไป ไป
อ่ะเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอถือ
เที่ยวจ๋า
ขอกินจุ้ยๆก่อน
เธอถือกัน
แป๊บนึงแป๊บนึง พี่วามากินน้ำก่อนลูก
อุ้ย ดู เดี๋ยวร่วงลงมาแล้วลูก
กินอีกคำนึงไอ้วา กินทีละนิด
我有妈耶，我有妈，
มันลื่นเหรอคะ
ใส่มาดีมาก ขออยู่มาเลย
ทำอะไรอ่ะเดินไปเดินมา ให้ไม่ได้ค่ะหนูเอาเล่นทีไรเสียหายหายไปทุกทีเลย ว่าไม่ไม่กินแล้วค่ะลูก จะกินเหรอ ก็พี่วาไม่มานั่งอ่ะต้องมานั่งถึงจะกินได้ค่ะ ไม่ได้ เอาไหมกินไหม จะนั่งตรงนี้ พี่นุ้ยเขาอยากเขาอยากจะกินอีกเขาจะนั่งตรงนี้กิน อัญญา ไม่เปิดเดี๋ยวมามีต้องไปหาตัวล็อกมาติดแล้วเนี่ย ไม่ให้เปิดนะคะ
มาลูก
ไม่ถือได้ไหมขอวางได้ไหมมันทำหลายอย่าง เขาเขาอยากจะขึ้นมานั่งตรงนี้
หยุดไลฟ์แค่นี้ไหมล่ะ แค่นี้ก่อนอึ๊บ มันเปียกทั้งตัวเลย
เขาจะนั่งตรงนี้เขาจะกิน
กินในนี้เหรอ
ใช่เขาจะกินของเขาต่อ
จริงป่ะ กินไหวเหรอลูก
จะกินไหม อ่ะให้เขานั่ง
กินขนมปังไหมล่ะ
แล้วเขากินนี้ก็ดีแล้วไง
โอเค
พ่อพ่อ
หืม
ไปไหน
พ่อก็นั่งอยู่ข้างๆหนูไง
โอ้
เออนั่งไปก่อน
โอ้พี่ชอบไปเลย
อายา
พ่อนั่งอยู่ข้างๆหนูโอเค
โอ
หนูจะกิน
้
ไม่ได้ค่ะ
ไหมคะ จะกินต่อไหมคะ
ไม่รื้อของค่ะลูก ไปเลย
กินต่อไหมคะ
ไม่รื้อแล้วค่ะ
อ่ะกิน
อืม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 ไป
ตัวนี้พ่อพ่อ Quack quack
Crab. What color is it?
Pig.
Pink. Oh, where is his its eye?
ไหนอะ ตักให้เขายัง
I am here.
Eye right here.
<laughs> She back.
Oh,
She back.
so we got the black guy.
Back.
อะไร
Black เดี๋ยวล่วงลูก You sit properly, okay?
ยัง
What I mean?
อิมจะกินเลยไหม
เอ็มได้กินไหม
ไม่เขาไม่ได้จะกินข้าวเนี่ยเขาจะกินขนม
ไม่ใช่เขาถามเธอจะกินก๋วยจั๊บไหม
อ๋อ ยังไม่หิวเลยอ่ะ
He was Daddy. Daddy. Daddy.
เดี๋ยวจะขึ้นไปวิ่งแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวอาจจะลงมากิน
Hold on.
อืม ไปแล้วเหรอลูก โอเคป่ะพ่อว่าเดี๋ยวเราปิดไลฟ์กันแค่นี้ดีกว่านะฮะอามีโอเค
Yes, yes,
เสร็จยังอ่ะ
ไปแล้วพ่อไปก่อนนะอ่ะมา
yes.
bye bye ก่อนเร็ว